สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้ by ลัคนาสีผุดพอง คือ บะช่อตำลึงหมูสับเต้าหู้อ่อนค่ะ ก็เตรียมน้ำบะช่อนะคะ ก็คือคล้ายๆต้มจืดนั่นแหละค่ะเราเรียกบะช่อสมัยก่อนเรียกบะช่อนะคะคุณแม่ทำให้ก็จะเรียกบะช่อตำลึง ก็สมัยนี้ก็เรียกต้มจืดก็คือบะช่อตำลึงหมูสับเต้าหู้อ่อนก็ใส่หมูสับหมูสับนี่เราจะปรุงด้วยกระเทียมรากผักชีสับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ ใส่ทำน้ำต้มจืดหรือน้ำบะช่อเนี่ยก็คือใส่หมูสับลงไปปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็ใส่เต้าหู้อ่อนลงไปเลยค่ะทำน้ำต้มซุปนะคะทำน้ำต้มซุปหรือน้ำบะช่อเนี่ย ให้ได้รสที่เราต้องการก่อนให้รสกลมกล่อมนะคะ แล้วเวลาเราจะทานก็คือใส่ตำลึงไป ใส่ตำลึงลงไปเมื่อเดือดเต็มที่เราก็ใส่ตำลึงไปเลยค่ะตำลึงนี้จะสุกง่าย ใบตำลึงจะสุกง่ายนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะเดือดเต็มที่แล้วก็ใส่ใบตำลึง ต้องให้เดือดแบบนี้นะคะ ใส่ตำลึงไปแล้วก็ ปล่อยให้เดือดอีกไม่นานค่ะแป๊บเดียวใบตำลึงนี่จะสุกง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ บะช่อตำลึงหมูสับเต้าหู้อ่อนหรือต้มจืดตำลึงหมูสับเต้าหู้อ่อนลองทำทานกันดูนะคะ สามารถนำต้มจืดหรือบะช่อเนี่ยไปใส่กับเส้นบะหมี่หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวทานเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ บะช่อตำลึงเต้าหู้อ่อนหรือต้มจืดตำลึงเต้าหู้อ่อน by ลัคนาสีผุดผ่องฝากกดติดตามกด